สั้นเรื่อง เมื่อฉันขอแม่มากินร้านหมูกระทะเปิดใหม่ จะเป็นยังไงแล้วไปรับชมกันเลย เย่ปิว ฮ่าฉันก็เพิ่งเปิดร้านหมูกระทะวันแรก ไม่รู้เลยว่าจะมีลูกค้ามาไหม แต่ <coughs> เราก็จัดร้านไว้ดีแล้ว <coughs> นี่สามารถมาตักเองได้เลย น้ำก็มีให้ ฉันก็ทำหมูไว้รอแล้ว ถ้าลูกค้าไม่มีฉันคงจะตุยหน้าดู ฝั่งนู้นฉันก็ทำที่ถ่ายรูป ฉันใช้พื้นที่ไว้คุ้มค่ามากเลยนะเนี่ย <coughs> มีเรือให้ดูด้วย ฉันมาตั้งอยู่ริมทะเลคงจะมีลูกค้ามาแหละ ฉันไปนั่งรอดีกว่า ชึบ เอ๋ นี่มันร้านหมูกระทะเปิดใหม่นี่นา น่าไปจังเลย ไปขอแม่ไปดีกว่า น่าจะอร่อยน่าดู <coughs> แม่ อะไร หนูอยากไปร้านหมูกระทะเปิดใหม่ พาหนูไปหน่อยสิ ได้ จะใช้เงินกี่บาทล่ะ 500-600 งั้นลูกเตรียมเงินไปเองนะ ไม่เอาไม่เอา งั้นแม่ไม่พาไปนะ ก็ได้ งั้นแม่ต้องช่วยออกแล้วนะ โอเค เดี๋ยวแม่จะช่วยออก200-300 ขอบคุณจ้า เตรียมเงินไปก่อน300ได้แล้ว แม่พาไปเลย โอเค ไปไป นี่แม่ไปซื้อรถคันใหม่มาเป็นไงล่ะ สวยเหมือนกันนะ <coughs> เดี๋ยวแม่จะเปิดประทุนให้ดู เอากระจกลงหรือเปิดประทุน เอา เดี๋ยวแม่ให้ดูเลย เอากระจกลงก่อนเลยแม่โอ้ยอากาศดีอ่ะเอาเดี๋ยวกระจกขึ้นก่อน อากาศร้อนมาก ประทุนหุยแม่ <coughs> มันดีมากๆเลยพอเปิดประทุนน่ะได้รับลมด้วย งั้นต้องปิดแอร์นะ โอเค ชึบไป อยู่แถวๆนี้แหละแม่ นั่นไงข้างล่าง โอ้นี่ นี่เหรอร้านหมูกระทะที่ลูกบอกใช่เลยค่ะ มันน่ามานมากๆเลยดูสิเขาจัดร้านไว้ดีมากๆเลย เออจอดรถก่อน ร้านยินดีต้อนรับสู่ร้านหมูกระทะ หุยแม่ น่าไปมากเลย โอ้ลูกค้ามา สวัสดีครับ คุณลูกค้าได้จองไว้หรือเปล่าครับไม่ได้จองค่ะ โอเคครับ เพราะเราก็ไม่ได้เปิดจองนี่ ลูกค้าสนใจโต๊ะไหนครับ มีถึง เอาโต๊ะไหนก็ได้จ้ะ ได้เลยครับ เดี๋ยวผมจะพาไปนะครับ ตามมาเลย เอาโต๊ะไหนดี อยากได้โต๊ะที่มานั่งชมวิวแล้วก็เดินไปถ่ายรูปได้ค่ะ นี่เลยครับ <coughs> ขอบคุณค่ะ ร้านหมูกระทะบุฟเฟ่นะครับ <coughs> คิดราคาหัวละ กี่บาทดี หัวละ คนละ220อุ๊ยถูกจังเลยค่ะ ไก่คุณหยิบไป1ชิ้นก็ตกละ60 บาทนะครับ หมู คุณหยิบไปมันก็ตกละ40 บาท เรากินหมูเยอะด้วยสิลูก เอ้ย20 บาทดีกว่าทำจานน้อยๆนะครับ อันนี้ก็ทุกอย่าง20หมดเลยครับ โอเคค่ะ บริการเองนะครับ ถ้า มีอะไรต้องไปถามตรง ห้องครัวได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำเพิ่มให้ โอเคจ้า นั่งรอดีกว่าหุยแม่ดีมากๆเลย เขาให้เราบริการเองด้วย ใช่ใช่ใช่ดีมากๆเลย ลูกนั่งก่อนนะ ลูกอยากกินอะไร ละหนูอยากกินหมูค่ะ โอเค ชึบชึบชึบตักมาตักมาชึบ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 โอเคยากเลย หุยแม่ พอย่างเสร็จแล้ว หมูน่ากินมากๆเลย ใช่ ถือว่าคุ้มแล้วเนี่ย จานละ 60 บาท แม่ตักมา2จานเท่ากับ40 บาทใช่ไหมที่เขาคิดอ่ะ ใช่ เขาคิดราคาเป็นหัวปะ หัวละ120 220แต่ดีนะเราเตรียมเงินมาเกิน แม่ถ่ายรูปอาหารก่อนดีกว่า จะได้ไปอวดเขา โอเค ชะชะชะ ถ่ายเสร็จแล้วกินเลย เดี๋ยวแม่กินเสร็จ แม่จะ กินราเมงต่อเหมือนกัน ค่ะ <coughs> เดี๋ยวแม่สั่งเขาเอา ตรงนู้นก็มีไม่ใช่หรอแม่จริงด้วย <coughs> แม่กินหมดแล้วแม่สั่งแม่กินราเมงต่อดีกว่าเพราะแม่จิบมาแล้ว ถ่ายรูปอาหารเลย กิน ราเมงร้านเขาก็อร่อยนะเนี่ยลูกกินกับหมู จริงเหรอแม่ไหนขอลองหน่อย ไหนลองสิ หืออร่อยจริงด้วย ลูกนั่งไปก่อนเลยนะ เดี๋ยวแม่ไปถ่ายรูปฝั่งหนู ถ้ากินเสร็จก็ตามแม่มา ค่ะ ไปถ่ายรูปดีกว่า เย่ๆ นั่นแหละหุยพื้นครับเป็นกระจกด้วยอ่ะโอ้ ตกเป็นตุยได้เลยเนี่ยใส่ชุดมาสวย หุยเขาเขียนแล้วเหรอแล้วเราไม่ตกลงไปเลยเนี่ย สวยอ่ะ ถ่ายรูป ช้า ถ่ายรูปอีก ช้า ช้า กินเสร็จแล้วไปหาแม่ดีกว่า ไปดูซิถ่ายรูปอะไรไปบ้าง เฮ้ยตรงนี้ก็มีที่นั่งนี่นะริมน้ำด้วยเดี๋ยวไปนั่งดีกว่า แม่ถ่ายรูปอะไรเนี่ย <laughs> แม่ไม่มีใครมาถ่ายอ่ะ เออ มาอย่าหนูถ่ายให้โอเค แม่ทำหน้าอย่างนี้แหละไปนั่งเลย ได้จ้ะได้ มาแม่ต้องตามหนูก่อนแม่จะได้นั่งกลางๆไม่ต้องริม เอา ได้แล้วอ่ะมาอย่าหนูถ่ายเลยนะ ชะ ถ่ายก่อน อุ๊ย เอาไป ชะ ได้แล้ว สวยมากๆเลย แม่มันสวยมากๆเลยแม่ดูรูปสิอู้จริงด้วย เก่งมากๆเลยลูก แม่ หนูเห็นโซนนี้น่าเล่นมากเลย มานั่งเล่นกับหนูหน่อยสิ ได้เลย เดี๋ยวเราไปจ่ายตังค์เขาก่อนนะลูก นี่เราก็อยู่ที่นี่นานแล้ว โอเคค่ะ ลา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  บายบาย ทั้งหมดกี่บาทหรอแม่ น่าจะ440นะ โอเคค่ะ <coughs> เดี๋ยวหนูออกเอง โอ้ยลูกตังค์ไม่พอหรอก ออกคนละคนเลย นี่ค่ะ จ่ายตังค่ะ 440 บาทใช่ไหมคะ ใช่ครับ นี่ค่ะ โอเคครับ อะไรนะ โอกาสหน้าเชิญใหม่นะครับ ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆ สนุกกันหรือเปล่า ถ้าสนุกฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Money Yada ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บหมา บ๊ายบาย ปี